ผลจากการทดลองนะครับ ใช้กิ่งกระถินเป็นปุ๋ยให้กับต้นมะนาวครับ ก็มะนาวก็ออกลูกให้กินทั้งปีนะครับ เนี่ยลูกแบบ เต็มต้นเนี้ยครับมีทั้งลูกใหญ่แล้วก็ลูกเล็กออกมาเรื่อยๆมีลูกให้กินทั้งปีนะครับ แล้วมาดู ข้อแตกต่างระหว่างต้นหว้ากับต้นเบาบับที่ผมใส่กับไม่ได้ใส่ด้วยนะครับ มาดูตรงนี้เลยก็ได้ครับ เดินเข้ามาครับ อันนี้คือ เป็นอันนี้เป็นต้นหว้าอายุ ปีกว่านะครับ ต้นหว้าอายุปีกว่าก็สูงขนาดนี้ อันนี้ต้นเบาบับ ต้นนี้สองปีกว่าแล้วครับ พอต้นกระถินเริ่มโตขึ้นเราก็ตัดต้นกระถินใส่ปุ๋ยให้อย่างนี้เลยครับ จากการใส่กิ่งกระถินเป็นปุ๋ยนะครับ ก็จะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้เร็วนะครับ เพราะว่าในกิ่งกระถินมันจะมีไนโตรเจนสูงนะครับ แล้วมาดูต้นที่ผมไม่ได้ใส่นะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ อันนี้คือต้นหว้าอายุหนึ่งปีกว่า ปลูกพร้อมกับต้นหว้าต้นนั้นนะครับ แต่เราไม่ได้ใช้กิ่งกระถินเป็นปุ๋ยให้นะครับ ความแตกต่างก็น่าจะ สูงผิดกันเยอะเลยครับ แล้วอันนี้ก็คือต้นเบาบับ รุ่นเดียวกันครับสองปีกว่าแล้วครับ ต้นนี้ก็ผมก็ปลูกไว้สองปีกว่า ผลจากการทดลองของผมนะครับ จากการตัดกิ่งกระถินมาทำเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ ต้นที่ใส่มีการเจริญเติบโตดีกว่ามากเลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดเลยนะครับ อันนี้ต้นมะม่วงปีกว่านะครับ ปีกว่าก็โตขนาดนี้แล้วนะครับ อันนี้คือมีแต่กิ่งกระถิน อันนี้ก็ต้นอะโวคาโดปีกว่านะครับใบก็จะเขียวตลอดอย่างนี้เลยนะครับ ผลจากการทดลองของผมนะครับทำให้รู้ว่าใช้กิ่งกระถินมาทำเป็นปุ๋ยทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตกว่าต้นที่ไม่ได้ใส่นะครับ วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ กับการให้ปุ๋ยต้นไม้นะครับสำหรับในสวนใครที่มีต้นกระถินเกิดเยอะๆนะครับ ก็สามารถตัดเอามา วางรอบๆโคนต้น ช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ก็ลองเอาวิธีแบบนี้ไปใช้กันดูนะครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามและกดแชร์วิธีทำง่ายๆกับนายบัณฑิต ขอบคุณครับ